รัตน์ได้เข้าไปรักษาตัวจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า หลายวันแล้วซึ่งเจ้าตัวก็อัปเดตชีวิตหลังเข้ารับการรักษาตัวและให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการป่วยและการรักษาให้ทุกคนได้รู้ ล่าสุดสาวลีดียอได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของตัวเองจนเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการรวมไปถึงแฟนๆต้องเข้ามาให้กำลังใจสาวลีดียอกันอย่างด่วนจีซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความว่า ลีดียอหลั่งน้ำตาหลังพยายามเข้มแข็งต่อสู้โควิด สิบเก้า แต่ยากเหลือเกิน หลังจากที่นักร้องสาวลีดียอสรันรัตน์ได้เข้าไปรักษาตัวจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า หลายวันแล้วซึ่งเจ้าตัวก็อัปเดตชีวิตหลังเข้ารับการรักษาตัวและให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการป่วยและการรักษาให้ทุกคนได้รู้ ล่าสุดสาวลีดียอได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของตัวเองจนเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการรวมไปถึงแฟนๆต้องเข้ามาให้กำลังใจสาวลีดียอกันอย่างด่วนจีซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความว่า ชลบุรีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม แปด รายยอดสะสมพุ่ง สามสิบแปด ราย บุรีรัมย์พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม หนึ่ง รายเป็นวิสัญญีแพทย์ ราชทัณฑ์ยันนักโทษชายเรือนจำกลางราชบุรีติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่งจะเข้าใจว่าการร้องไห้ออกมาก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นบ้าง Crying it out really does calm me down at time พร้อมแคปชั่นว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโควิดเราต้องรอดการพยายามทำใจให้เข้มแข็งบางทีก็ยากเหลือเกินไม่รู้จะระบายที่ไหนแต่เมื่อได้ร้องไห้ออกมาก็รู้สึกดีขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้ บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ก็ขอส่งกำลังใจให้สาวลีดียอ แมทธิวรวมไปถึงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกคนและทีมหมอและพยาบาลทุกคนสู้ๆนะคะ